ขาวสวยใสมั่นใจ พาสเบอร์รี่ คอฟฟี่เมต ความสุขที่ยากจะห้ามใจ
กลับมาบันเทิง108ช่วงนี้ค่ะ สนับสนุนโดย
อืม
p a s b e r r y กับ เอย่า Wonder White Open Rose นะคะ เป็นครีมปรับสีผิวกระจ่างใส ลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำท้าพิสูจน์ได้ใน 2 สัปดาห์ แล้วก็ตอนนี้ลดราคาอยู่ด้วย 50% นะคะ ซื้อได้ที่ร้านขายเครื่องสำอาง หรือว่าโทรไปก็ได้ 0830747702 ถึง 5 ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ความสุขที่ยากจะห้ามใจจาก CoffeeMate
ใช่ใครมีเรื่อง
แก้ว Happy Mug
สี่ใบใครมีเรื่องความรักดีๆรักประทับใจรักมีความสุขรักหวานแหววอะไรก็ส่งกันเข้ามานะ
ใช่ เรื่องของคุณเรื่องของเพื่อนอะไรก็ได้
ใช่แล้ว
นะแต่ว่าขออนุญาตเพื่อนก่อนนะ ถ้าจะออกชื่อเพื่อน <laughs> ส่งมาได้ค่ะ
<laughs> อืม
ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจออยู่นี้ ส่งไปทาง Facebook หรือว่าทางอีเมลก็ได้นะคะ
นะฮะ อืม แล้ว คุณจะได้แก้วทั้งหมดสี่ ใบไปเลย
Happy Mug ทั้งเซตเลย 50 ท่านแรก
อ่า
วันนี้พี่พศมีเรื่องมาเล่า
อ่า มีเรื่องมาเล่าคือเป็นเรื่องของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง
จ้ะ อืม
คือฝ่ายหญิงเนี่ยอายุมากกว่าฝ่ายชาย10 ปีความรักครั้งนั้นเกิดได้เมื่อวันเกิดของฝ่ายหญิงที่ชื่อดาว
ผู้หญิงชื่อดาว
ชื่อดาวเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆก็นัดรวมตัวกันที่ร้านแถวทองหล่อเพื่อจัดวันเกิดให้กับดาวแล้ววันนั้นปุ๊กกับเพื่อนของดาวมารับหน้าที่ไปซื้อเค้ก
อ่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พอดีตัวน้องปุ๊กเนี่ยติดประชุมกระทันหันก็เลยวานให้น้องชายอ่ะที่ชื่อกิจเนี่ยไปซื้อเค้ก
ตกลงกิจไปซื้อเค้กให้ดาว
ใช่ซื้อเค้กเสร็จแล้วก็ไปส่งที่ร้านอาหารกิจไป
ไปส่งให้ดาว
ใช่กิจก็รีบไปซื้อแล้วก็เอามาส่งให้กับดาว
ค่ะ
นะเพื่อนพี่สาวแต่แล้วกิจก็เป็นเด็กที่หน้าตาดีไงเด็กที่หน้าตาดีก็
กิจไม่ใช่เด็กส่งเค้กนะ
ไม่ใช่เด็กส่งเค้กแค่
ไม่ใช่เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนของเพื่อน
เป็นน้องของเพื่อน
น้องของเพื่อนค่ะ
น้องของเพื่อน แล้วก็ไปเอาเค้กไปส่งแล้วจากนั้นก็ร้อง Happy Birthday อวยพรให้ดาวด้วยพอจบงานดาวจึงเพิ่งรู้ความจริงว่า จากปุ๊กว่าคนที่มาทำเซอร์ไพรส์ให้ตนน่ะคือน้องชายของปุ๊กนั่นเองไม่ใช่เป็น
อ๋อน้องเพื่อนนี่เอง
ใช่ไม่ใช่คนส่งเค้กอะไรมาก
ตอนแรกคิดว่าเด็กส่งเค้กเหรอคะ
อืม ใช่หลังจากนั้น กิจก็พยายามติดสอยห้อยตามพี่สาวเนี่ยไปไหนก็ไปด้วยแล้วก็ไปกับดาวไงไปด้วยใช่แล้วก็คอยรับคอยส่งจนสุดท้ายก็สนิทกัน
อ๋อ ก็เลยสนิทสนมกัน เป็นแฟนกัน
ใช่
อ๋อ
ถึงแม้จะห่างกว่ากัน10 ปีเนี่ย ก็
ใช่เพราะว่ากิจเขาเป็นน้องชายของเพื่อนที่อายุห่างถึง10 ปีแต่สุดท้ายก็สามารถที่จะมาเป็นแฟนกันได้
ใช่อายุเป็นเพียงตัวเลขไง อืมอืม ใช่ ใช่
อายุไม่เกี่ยวใช่ไหมอายุไม่ใช่เป็นตัวเป็นอุปสรรค
ใช่ใช่ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งกิจเขาเป็นคนตลกสนุกสนานไง
ค่ะ
แล้วดาวเขาชอบคนสไตล์นี้อยู่แล้วไงด้วยความแล้วก็ด้วยความพยายามของกิจเนี่ยที่จะขับ
อ๋อ งี้ดาวก็ไปเป็นแฟนพี่หม่ำจกมกก็ได้
จอพิเท่งก็ได้ <laughs> แล้วเขาทุกความพยายามของเขาเนี่ยเขาจะขับรถทุกวันเลยนะ
ไป
จากบ้านไปส่งน้องดาวที่ทำงานตอนเย็นก็จะไปรอรับดาว
อ๋อ ดูแลใช่ไหมคะ
ใช่เออสุด
ดูแลเอาใจใส่
แล้วก็ รักกัน
ค่ะ
นะความรักก็มันก็ไม่เป็นอุปสรรคนะมันอยู่ที่ความจริงใจนั้นเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามีความจริงใจให้แก่กันก็
ใช่
รักกันได้นะใครมีเรื่องอะไรดีๆแบบเนี้ย
ใช่แล้ว ไม่เกี่ยวข้องกับอายุ
ใช่อายุเป็นเพียงตัวเลข
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวข้องกับระยะทาง
ใช่
นะคะ
อายุอย่าไปสนใจมันเลยนะเพราะว่าอีกหน่อยสมมุติว่ากิจเขายังเด็กอยู่เดี๋ยวอีกหน่อยกิจก็แก่
อืม
นะมันก็อายุเป็นเพียงตัวเลขแค่อยู่ว่าเราสองคนรักกันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ
ใช่ ใช่ เรื่องแบบนี้ได้รางวัลนะ
ใช่
ได้ Happy Mug นะคะถ้าส่งมาให้ทาง CoffeeMate นะ
อือฮึ